มันคงเป็นความจริงที่คนบนท้องถนนและคนที่รู้จักยักษ์เขียวนิยามให้อันนั้นในฐานะที่เป็นคนขนส่งหนังสือพิมพ์คงไม่ได้จะไปแตะตรงนั้นนะคะ แต่ในฐานะที่เราวันนี้เป็นผู้ให้บริการทางด้านขนส่งเนี่ยมีมั่นใจ 100% 1000% ว่ารถที่มีโลโก้ไทยรัฐโลจิสติกส์แบบนี้จะไม่ได้วิ่งตีนผีนักซิ่งหรือคำนิยามอะไรใดๆ เพราะวันนี้เราคือผู้ให้บริการค่ะ มีคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ไทยรัฐกรุ๊ปจะได้ผันตัวเองเข้าไปสู่อุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากสื่อ โดยที่เราใช้จุดแข็งของเราที่เรามีอยู่ หรือทรัพยากรที่เรามีเหลืออยู่นั่นก็คือหนึ่งในนั้นคือรถนั่นเอง จากที่เคยส่งหนังสือพิมพ์เยอะ ๆ ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ modify รถ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของรถเพื่อที่จะมาเป็นผู้ให้บริการทางด้านโลจิสติกส์เวลาเราพูดถึงโลจิสติกส์เนี่ยหรือเวลาที่ไทยรัฐพูดถึงว่าจะทำโลจิสติกส์คนจะนึกว่าเราจะส่งพวกกลุ่มพัสดุ กลุ่มส่งสินค้าถึงตามบ้านเหมือนหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามองภาพที่มันครอบคลุมครบวงจรได้มากกว่านี้ นั่นคือการเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ supply chain ความหมายคือการที่เราขนสิ่งของนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำมาจนถึงปลายน้ำจะมีวิธีการกระจายอย่างไรนะคะ ให้ของอันนี้ถึงมือผู้บริโภค มาตรฐานของเรานะคะ มันจะมาจากชื่อสโลแกนบริษัทเลยก็คือ service you can trust มัน base มาจากที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักไทยรัฐในฐานะเป็นสื่อ แล้วทุกคนก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ และไทยรัฐเองก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นมีก็ดึงจุดแข็งของแบรนด์อันนั้นนะคะ มาต่อยอดในการเป็นธุรกิจให้บริการให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถไว้วางใจในการบริการของเราได้ หรือในการที่คอยช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหา หา solution ต่างๆ มาตอบโจทย์ชิ้นงานของเขา รวมไปถึงจุดแข็งอื่นๆ ที่มีเชื่อว่าไทยรัฐโลจิสติกส์เป็นหนึ่งเดียวที่มีก็คือโอกาสที่จะให้แบรนด์สินค้าต่างๆ ได้มีการต่อยอดผ่านการทำการตลาดนะคะ และลงสื่อของเราหรือทำโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อให้แบรนด์ของเขาเกิด awareness ครอบคลุมผู้บริโภคของเขาตาม target audience ของเขามากขึ้น ไว้ใจได้เอาแรก ๆ เลยนะคะ ตอนที่มีเข้ามาทำงานที่เมืองไทยใหม่ๆเนี่ยมีจะสัมผัสสิ่งหนึ่งซึ่งโอเคค่ะ เดี๋ยวติดต่อกลับ หรือโอเคค่ะ ใด ๆ และมันก็จะมีความหายไปเลยสมมตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกว่าโอเคคุณวางใจได้ ไม่ว่าจะอะไร เราจะมีการติดต่อกลับหาคุณเราจะรับสารของคุณแล้วนำไปวิเคราะห์นำไปหาคำตอบมาให้ ถ้าเราให้คำตอบคุณว่าได้ คุณก็จะได้รับคำตอบสิ่งนั้น หรือถ้าคำตอบไม่ได้คือนั่นแต่คือจะไม่มีการหายไปเลยหรือติดต่อไม่ได้ อันนี้มีคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ไม่น่าเชื่อถือดูอยู่ไม่ได้อยู่บนความ professional นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกเลยนะคะที่มีมองถึง service you can trust และอีกอันหนึ่งก็คือความไว้วางใจ เราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช้ technical skill ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไว้ใจเราได้ในการแก้ไขปัญหาเสริมประสิทธิภาพต่างๆ นานา คอยทำให้คุณได้เอาสินค้าของคุณไปไว้ในที่ที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีทีมที่คอยดูแลลูกค้า account by account เลย แล้วก็ทีม stand by หลังบ้าน 24 ชั่วโมง ผ่านมา 3 ปีเนี่ยมันเป็น curve การเรียนรู้ของหมีโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราใช้เวลานะคะที่จะทำความเข้าใจแหละว่า logistics คืออะไร เพราะก่อนหน้านี้เราก็เหมือนชาวบ้านทุกคนที่เข้าใจว่าอ๋อมันก็แค่ส่งของจากเราไปถึงคนตามบ้าน แล้วก็เข้าใจอย่างนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นพอมาถึงวันนี้เรามั่นใจว่าจุดยืนที่เหมาะสมกับแบรนด์ของเรา และศักยภาพที่เราทำได้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นั่นคือกลุ่มให้บริการธุรกิจ B2B นะคะ โลจิสติกเป็นเกมของ volume ล้วนๆ และการลดต้นทุนการบริหารต้นทุน เพราะฉะนั้นโฟกัสของเราตอนนี้ก็คือการที่เราจะหาลูกค้าที่มีtraffic ค่อนข้างเยอะ มีสินค้าเป็น volume ใหญ่ มีความเป็นเหมือนสินค้าจับจ่ายใช้สอยประจำวัน โฟกัสของเราคือ build volume ตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้นำรากฐานของ infrastructure ที่เราสร้างขึ้นกับกลุ่มสินค้านี้ ไปมอบต่อให้กับผู้ประกอบการรายย่อย หรือกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะเพิ่งก่อร่างสร้างตัวแล้วไม่ได้มีvolume มหาศาลขนาดนั้นอาจจะเป็นกลุ่มที่กำลังลองตลาดอยู่ หรือกลุ่มที่กำลังเข้าไปใน modern trade เราใช้เวลาอยู่ 3 ปีเลยนะคะ ที่จะทำความเข้าใจอุตสาหกรรมโลจิสติกส์อุตสาหกรรม supply chain ว่าในวงการนี้เขาทำอะไรกันยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมงานเองก็เอยหรือการใส่ความรู้เข้าไปในหัวหมีเองก็เอยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ลองผิดลองถูก ได้เจออุปสรรคต่างๆ ได้เจอ type ของลูกค้าที่หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้แล้วว่าณวันนี้เราจะ positioning ตัวเองในกลุ่มธุรกิจ sector ไหน หรือว่าในกลุ่มสินค้าอะไร แล้วจะอยู่ใน positioning ของ logistics อย่างไร เรามองว่าณตอนนี้เราต้องการเป็น third party logistics ครบวงจรนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า 3PL การที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยแปลว่าเราจะต้องสามารถทำการขนย้ายสินค้าให้กับลูกค้าได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ นั่นหมายถึงตั้งแต่การที่เป็นวัตถุดิบเข้าโรงงานผลิต แล้วนำเข้ามาจัดเก็บและกระจายต่อให้ถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศไทย มาถึงวันนี้ไทยรัฐโลจิสติกส์ก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่ของลูกค้าให้ครบวงจรมากขึ้น แน่นอนในอุตสาหกรรมนี้การเข้าไปสำหรับการเป็นน้องใหม่มันก็คงไม่ง่าย เราก็จะต้องมีการเข้าไปลองเป็นห่วงโซ่ทีละห่วงโซ่นะคะ แต่โฟกัสของเราก็คือจะขยายห่วงโซ่ยังไงให้มันครอบคลุมทาง supply chain กลุ่มสินค้าที่เรามองก็จะเป็นกลุ่มที่มีของ traffic ค่อนข้างเยอะ มันแปลว่า volume มันจะเยอะแล้วก็จะเสถียรกับ operation ที่เราจะสร้าง excellence กันได้นะคะ สำหรับปีนี้นะคะ เรามองเป้าว่าเราต้องได้ที่ 100 ล้านปิดปี ซึ่งเป็นการโต 200%จากปีผ่านๆมา เป็นเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราไปทางไหนแล้วมันรุ่งมันเหมาะกับเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสตรงนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะปิดปีนี้ได้ตามที่เราวางไว้ ส่วน 4 ปี 5 ปี เราแน่นอนแหละภายใน 3 ปีมีต้องการให้เป้ามีไปถึงที่ 500 ล้าน แต่อย่างไรก็ตาม มันคงไม่ใช่จุดที่เราจะมาบอกว่าอีก 10 ปีมีต้องการพันล้านนั่นนี่นู่น เพราะว่าในการที่เราไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพเราเป็นธุรกิจครอบครัว เป็นธุรกิจกงสี สิ่งที่สำคัญคือการบริหารต้นทุนอย่างมีกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่ายอดอัตราจะเติบโตขนาดไหน ทุกๆ ครั้งเราจะต้องได้ bottom line ของเรา อันนั้นน่าจะเป็นจุดที่มีโฟกัสมากกว่า เพราะว่าณเวลานี้เราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องโตก้าวกระโดดขนาดนั้น แต่จะโตแบบยั่งยืน มีมองว่าทุกวันนี้เราสร้างรากฐานของ infrastructure ของขนส่ง ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยให้ไปได้ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในเกมนี้ระยะยาวค่ะ ในฐานะน้องใหม่นะคะ สิ่งที่จะเป็น key สำคัญของการ maintain ยอดให้ไปถึงเป้าที่มากไปกว่าเดิมเนี่ย คือการดูแลลูกค้าที่เราจะต้องมุ่งเน้นการทำคะแนน satisfaction score ให้กับลูกค้า ความพึงพอใจของลูกค้าแต่ละอย่างนะคะเพราะว่าตราบใดที่เขาพอใจกับเรา เขาก็จะอยู่กับเรา ดังนั้นมีสามารถ keep รายได้ตรงนี้จากลูกค้ากลุ่มนี้ และนำบริการของเราไปพัฒนาหาลูกค้ากลุ่มใหม่ เพราะฉะนั้นการโตเนี่ยมันจะโตอย่างที่เรามีรากฐาน มันจะไม่ใช่ใช้มาแล้วจบไปใช้มาแล้วจบไปและควานหาทุกคนใหม่ เพราะฉะนั้นมีพยายามที่จะโฟกัสการ retain customer service ให้ได้นะคะ บวกกับการสร้างทีมที่จะสามารถเป็น people you can trust ให้กับทุกคนได้ Challenge อันนี้มันก็คงตลกดี ถ้ามีจะบอกว่าทุกวันนี้มีก็ยังขับรถไม่เป็น แต่เตชะบุญที่อดีตเราเคยมีประสบการณ์ในการอยู่กลุ่มธุรกิจบริการเหมือนกันนะคะ แต่นั่นคือธุรกิจโรงแรมเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมี service mind หรือการที่เราอยากจะบริการคนอื่น อยากจะทำให้คนเขา happy มันก็ไม่เชิงเป็น people pleaser นะ แต่ว่าเราอยากจะ ทำยังไงให้ประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันดีขึ้นได้บ้าง มีอะไรที่เราจัดบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีก็พยายามนำมาประยุกต์ใช้กับการที่จะเป็นผู้ให้บริการในฐานะขนส่งหรือในฐานะการขนย้ายสินค้าเนี่ยดังนั้นมันก็เป็นเหมือนกับ soft skill หรือเป็น details เป็น attention เล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่มีก็พยายามจะดึงจุดแข็งหรือจุดอะไรที่เรามีมาใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็การดูแลลูกค้าเป็นหลัก ท้าทายค่ะ เพราะเป็นอุตสาหกรรมที่มีผู้เล่นเยอะ และมีเจ้าที่ครองตลาด หรือเป็นเจ้าที่เป็นเก่าแก่กันมานาน หรือเป็นรุ่นพี่ หรือเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเนี่ยเยอะมาก เราเป็นน้องใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเรียนรู้ให้เร็วและปรับตัวให้ทัน ดังนั้นการที่เราไม่ได้มีเวว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นน่าจะเป็นจุดแข็งในการบริหารทีมในการสร้างกลยุทธ์ต่างๆ ในการที่เราไม่ได้ยึดติดกับอะไรนะคะ ความจำเป็นของโลจิสติกส์มีอยู่ทั่วชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นมีมองว่าตราบใดที่เรายังคงมีการบริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินค้าหรือกินอาหารหรือการเดินทางใดๆโลจิสติกส์ก็ต้องอยู่เคียงข้างความต้องการของเราในชีวิตประจำวันตลอดไป เพราะฉะนั้นมีมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องมี มีคติที่มีบอกตัวเองนะคะว่าคือเราก็ใหม่กับวงการนี้แล้วเราก็ไม่ค่อยตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าฉันจะรู้เยอะอะไรและฉันจะเอาอะไรไปบริหารอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกตัวเองก็คือเรามีความจริงใจกับคนนะคะอันนั้นอาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวของหมีเพราะฉะนั้นหมีพยายามจะเอาตรงนี้มา apply ในการทำงานได้อย่างไร เราจะจริงใจกับพนักงานได้อย่างไร เราจริงใจกับลูกค้าได้อย่างไร จริงใจกับองค์กรได้อย่างไรพี่คิดว่าอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่ดีและเราควรจะแชร์ทำให้เกิด transparency ทำให้เกิด visibility ในองค์กร และอีกส่วนหนึ่งที่มีนอกจากจริงใจกับคนแล้วมีก็จะพยายามจริงจังกับงาน ซึ่งมีก็จริงจังกับการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้ในการอยู่ในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ การเรียนรู้คำศัพท์ <laughs> ต่างๆ นานา ในคลังมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อะไรคือปัจจัยทำให้การเคลื่อนย้ายมันมีประสิทธิภาพ คือทุกอย่างจริงๆ เราก็ต้องหมั่นเรียนรู้ และไหนจะต้องเป็นการเรียนรู้ในการบริหารคน ความผิดพลาดอะไรที่เราทำแล้วมันเกิดผลกระทบไม่ดี เราก็ ต้องคอยตระหนักกับตัวเองตรงนี้อยู่เสมอใช่ไหมคะ แล้วเราก็ คอยพัฒนาตนเองไปอยู่ตลอด เรื่องทักษะมีวางได้ เพราะมีทีมงานที่เก่งแล้วเป็น professionals ในวงการนี้นะคะ งานของมีคือจะทำยังไงให้คนในวงการนี้อยู่กับเราอย่างยั่งยืน และได้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพที่เขาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเขามา ให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นการที่มีจะบริหารทีมบริหารคนอันนี้จะเป็นจุดที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะ